สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านบรรยากาศทิวทัศน์ ล้านนาคาเฟ่ครับผม มากับเจ้าแม่ครับผมเพื่อนตาดำ ครับ กำลังจะไปทานข้าวเช้า อาหารเช้ากัน เมนูดั้งเดิมของคุ้มล้านนา
กินห้อง
กระทะมาแล้ว ครับ ว้าว
มันต้องหาที่
ไข่กระทะคุ้มล้านนาคาเฟ่น่าทานเหมือนกัน
รอขนมปัง
รสหวานรับประทานง่าย ไข่กระทะคุ้มล้านนา
ดูนะครับคนตัวใหญ่กินอันน้อยๆครับไม่อิ่ม
น่าลิ้มลอง ทาอะไรครับ
แยม แยมส้ม
ทาแยม มีขนมปังด้วย กินกับกาแฟกินกับโอวัลตินได้ไหม
ตอนบ่ายเราไปกินอย่างอื่น
โอเคสวยงาม ปูอะไรนะ
Full HD 4K
จะพาท่านผู้ชมไปชมสระว่ายน้ำของโรงแรมล้านนานะครับคุ้มล้านนา ไปกันครับ นี่ครับรีวิวสระว่ายน้ำ สวยงามอารามตาเอ้าใครนี่ โอ้ยตกใจหมดเลย นะครับ จะว่าสีขอบฟ้าไปหน่อย แต่ก็น่าเล่น เปิดให้เล่นไม่เกินกี่ทุ่มนะ3 ทุ่ม ไม่เป็นไรเรา
ไปยืนตรงนู้นตรงนู้น
คืนนี้เรามีเวลาต่อเวลาพิเศษได้
นี่เขาซื้อเลย
สัก 2 ทุ่ม 55ก็ทันเล่นสัก5 นาทีนะแม่นะ <laughs> นี่ครับเขา สูบน้ำใส่บัว ต้องใส่คนมาเล่นน้ำเมื่อวานเยอะครับ น้ำกระชอกกระจัดกระจาย อะไร ฝนตกก็ตกเลย บรรยากาศชิวๆได้อยู่ มีซุ้มนั่งด้วย เข้าไปนั่งดูสิเนี่ย นั่งซุ้มเลยสิ นางแบบจำเป็นของเราวันนี้ครับ ได้อยู่ ไม่ว่าสายลับเกมบอล
มันโดนแสงได้
เกมเลดี้ บอล ไปรีวิวเสร็จ สวยมากเลย <laughs> จับดอกไม้เขาแล้วเขาก็ปรับหรอก ซุ้มประตูคุ้มล้านนา ครับไป
ถนนเข้าหมู่บ้าน
ผมเข้าหมู่บ้าน ผ่านคุ้มล้านนา จะบอกว่าอยู่ ในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ
ออกมาจากซุ้มประตูนิดนึง
ส่วนหนึ่ง
อยู่เทศบาล
ของ โรงแรมจะแบ่งเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งเมื่อกี้ไป ทานข้าวมาเป็นซุ้มอาหาร ฝั่งนี้เป็นซุ้มนอนครับผม น่าอยู่มาก โอเคเลยใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ เป็นไงรีวิวน่าอยู่ไหม นอนเมื่อคืน
ห้องสะอาดสะอ้านมาก ห้องดีค่ะ ห้องสะอาดสะอ้านแม่บริการดี
เพราะว่า มีคนทำความสะอาด ดี แม่บ้านดี
ห้อง สะอาดกว่าโรงแรมเมื่อคืนที่ไปอยู่ โรงแรมเมื่อคืนไม่ขอเอ่ยนาม ไม่ได้เรื่อง
ถ้า ที่ไหนน่าอยู่น่าสนใจแล้วก็รีวิวไป
โอ้
เพื่อนได้ มีผู้ติดตามผู้ชมเยอะๆ
คุณปุ้ยชอบอยู่แล้วทางเหนืออะไรที่เป็นทางเหนือเนี่ย
เอายังนี่
เออสวย ถือดีๆถือสายไปสายมาปวดตา
อะไรสายคนดิ ถ่ายคนอยู่นี่ หันมา เข้าฉากก็ดีโอ้ยยังกับอยู่เมืองจีนเลยครับผม <laughs> ดูซุ้มประตูดิ ซุ้มประตูเมืองจีน ลงกลางจ้องครับผม
โอ้สวย เดี๋ยวเราไปฝาก
สวยอยู่
เด็ก
งั้นร่มที่เขาขี่ช้าง แล้วเขาบังแดดให้เจ้านาย
ๆโลกออมสิน
ใช่ไหม
เอาไม่ใช่โลก
<laughs> ที่เขากางร่มให้กษัตริย์นะเวลาขี่ช้าง นั่นมาก นะครับถึงแล้ว ที่พัก
เออ
กำลังจะทำการเช็คเอาท์ครับ
เช็คเอาออก
เดินทางต่อ
ที่พักที่ควรมาค่ะสะอาดสะอ้าน
สวยมากโอเคที่สุดแล้ว สำหรับพวกเราที่มาเยี่ยมศรีสะเกษในคราวนี้ ครับผมประทับใจมาก แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ